Herday วันของเธอ นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง โยรัชดา เรื่องรถไว้ใจผม กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป น้ำมันตรากุ้งคู่จากเวชพงศ์โอสถ แก้แมลงกัดต่อย แก้เคล็ดขัดยอก แก้อาการคัน Herday วันของเธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะอัปเดตเรื่องราวในกระแสกับ Herday นะคะ วันนี้ผัดไทยและก็น้องออนอยู่ด้วยกันค่ะ
ค่ะ หรือว่าอยากจะคอมเมนต์นะคะ พูดคุยกับเราค่ะ ทักทายกันมาได้ผ่านทางไลฟ์นะคะ เก้า เอ็ม คอท ของเราได้เลยนะคะ วันนี้ช่วงที่สองค่ะ ใครที่กำลังสนใจเรื่องของธุรกิจออนไลน์อยู่นะคะ เรามีบุคคลต้นแบบค่ะ ที่เขาสามารถพลิกชีวิตนะแม่ จากมีหนี้สินเป็น
จ้ะ
สิบ ล้าน
โอ้
กลับมาเป็นเศรษฐีใช้ชีวิตได้แบบเต็มที่มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าธุรกิจออนไลน์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันในช่วงที่สองของรายการค่ะ
ค่ะ
อ่ะมาอัปเดตเรื่องข่าวๆกันก่อนไหมคะแม่
มา ข่าวข่าวค่ะใช่
เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในกระแสนะคะ เรื่องแรกเห็นบอกว่าเป็นเรื่องของแอปหาคู่
ใช่ค่ะเรื่องนี้นะคะคือเรื่องหาคู่ใครๆก็อยากมีเนาะเป็นเพื่อนใจนั่งคุยนั่งเมาส์เป็นคู่คิดกันนะคะแต่สำหรับเรื่องนี้เนี่ยเป็นอุทาหรณ์ที่ต้องเตือนใจทีเพราะว่าน้องผู้หญิงคนนี้จริงๆน้องเป็นสาวประเภทสองที่สวยนะเขาก็ได้แฟนได้คู่ทางแอปหาคู่นี่แหละค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ก็ถูกอกถูกใจก็นัดกันเรียบร้อยคุณผู้ชมปรากฏว่าไปรับประทานอาหารที่ห้างแห่งหนึ่งแถวงามวงวานนะคะเป็นนี่ไงเห็นไหมในภาพเนาะเป็นชาบูบุฟเฟ่คุณนี่นะคะก็ไปดีๆไม่มีอะไรคุณผู้ชมคะแต่ว่าพอนั่งกันไปสักพักคุยนู่นคุยนี่ผู้ชายคนนี้นะคะก็รู้แต่ชื่อนะชื่อน้องคิมในคิมเนี่ยเนี่ย
อุ๊ย เขามีเป็นภาพด้วย อืม นี่นี่นี่คนนี้ใช่ไหมในวงกลมสีแดง
ใช่ ถูกค่ะก็บอกว่าขอยืมโทรศัพท์หน่อยของเขาแบตหมดนะคะเขาจะไปโทรหาคุณพ่อ
อ๋อ ก็ไม่แปลกนะก็ยืมโทรศัพท์
ก็ไม่แปลก อ่าถูกอกถูกใจแล้วน้องก็ให้ยืมไปก็เห็นเขาเดินคุยนะ
อืม
เดินคุยอยู่ด้านนอกคุยไปคุยมาคุณผู้ชมคะเพื่อให้เหยื่อตายใจเดินกลับเข้ามาค่ะไปตักอาหารแล้วก็เอามาเสิร์ฟให้น้องผู้หญิงแน่เห่มือนไม่มีอะไรปรากฏว่ารอบที่สองที่กลับมาเนี่ยแหละค่ะพอออกไปอีกทีก็หายไปเลย
ค่ะ นั่นแน อืม อ้าว ไปไหนอะ
จ้า
เขาไปห้องน้ำเปล่าแม่
ไปไม่กลับเลยค่ะ
ฮะ
ค่ะไป
หรือเขามีธุระด่วนหรือเปล่าแม
ไม่ไม่ไม่เขาเอาไปแล้วค่ะ
่
ไอโฟน สิบเอ็ด จ้า
เขาเป็นมิตรเหรอ
เขาเป็นมิตรค่ะ
เขา เขาเป็นมิตรไง เขาเป็นมิจฉาชีพเหรอ
ไม่ใช่มิจฉาชีพมิจฉาอาชีพ
ว้าย
ค่ะนี่เอาไปเรียบร้อยแล้วน้องเนี่ยนะคะเขาบอกว่าน้องผู้หญิงนะคะบอกว่า บอกเลยว่า iPhone เนี้ยน้องยังผ่อนอยู่คุณผู้ชม
อ้าว
ยังผ่อนไม่หมดด้วย
โถ
อันนี้เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองอาหารที่กินทั้งหมดเนี่ยนะคะ คุณน้องผู้หญิงคนนี้ก็ต้องเป็นคนจ่ายให้ ก็คือจ่ายทุกอย่างหมดเลยนะ
อืม
ก็ไม่รู้จะทำยังไงพยายามโทรติดต่อไปแล้วในแชทที่ตอนแรกที่คุยกัน
ใช่อื้อฮือ อืม
เขาอ่านแชทค่ะ แต่ว่าไม่ตอบอะไรทั้งนั้น คุณน้องสาวสองประเภทน้องสาวประเภทสองท่านนี้ก็เลยตัดสินใจนำความเข้าแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อ
เพื่อลงบันืทึกประจำวันนะคะ
ม ค่ะ
ว่าโดนลักทรัพย์ไปเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ค่ะ
อาก็เลยมีภาพวงจรปิดนะคะ จากร้านชาบูที่เขาไปนัดเจอกันแถวนนทบุรีนะคะ ชายคนนี้ชื่อว่านายคิมเนาะเท่าที่รู้เนาะ
ค่ะ
อายุประมาณ
ใช่
สามสิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ ก็ถือว่าเตือนภัยกันไว้แล้วกัน เพราะว่าจริงๆ
ค่ะ
ไม่อยากให้มองว่าแอปหาคู่มันแย่ เพราะว่าคนที่เขาเจอคู่ดีๆแล้วสมหวังในความรักมันก็มี
ก็มีนะ ค่ะ
แต่มันก็มักจะมีแบบนี้แหละคุณผู้ชม คนที่ใช้ช่องทางแบบนี้ในการเป็นมิจฉาชีพอะมันก็มีเหมือนกัน
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เตือนภัยไว้นะคะ เผื่อใครที่อาจจะปัดไปปัดมาในแอปแบบแม่แล้ว อุ๊ย คนนี้ชื่อคิม
ถูกใจเนาะค่ะ
ชื่อคิมเหมือนกัน ทำไมคุ้นๆจังเลย
ค่ะ
อายุ สามสิบสาม สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหมือนกัน เอาให้รู้ไว้ว่าอาจจะเป็นคิมเดียวกันกับที่เป็นข่าว แล้วก็เป็นคนที่ลักทรัพย์ไปแล้วเรียบร้อยก็ระวังกันด้วยแล้วกัน
ใช่ค่ะ เรื่องความรักนะคุณผู้ชมนะ ไว้ใจก็ได้
อืม
ใช้ความรักเป็นที่หลอกใจก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องระวังให้ดีทีเดียวนะ
ค่ะ จริง รู้หน้าไม่รู้ใจเนาะแม่เนาะ
อืมจริงๆ ใช่ ความรักเป็นสิ่งสวยงามนะคะ อย่าเอาความรักมาเป็นเครื่องมือเลยเนาะ
อืม จริงนะทุกคนก็อยากจะสมหวังในความรักกันทั้งนั้นนะคะ
อืม ค่ะ
ถึงไปใช้แอปพลิเคชันหาคู่แต่เจอแบบนี้ไปก็ให้กำลังใจ ให้กำลังใจนะคะ
ใช่ ค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นเนาะที่โดนลักทรัพย์ไปนะคะ ขอให้ได้คืนไวๆ
จ้ะ อืม
นะคะ อ่ะมาที่เรื่องราวของไข่ประหลาดกันบ้างค่ะแม่
ค่ะ ใครอะไรคะ
ไข่ประหลาด มันไม่ใช่ไข่ธรรมดาแม่
ค่ะ
แต่มันเป็นไข่ประหลาดค่ะคุณผู้ชม เรื่องราวอยู่ในประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะ เป็นไข่ประหลาดนะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ใบไหนเนี่ย
ที่ อ่ะแม่ลองดู เออแม่ลองเดาก่อนว่าใบไหนนี่
นี่ไง
มันเรืองแสงได้ด้วยนะคุณผู้ชม อันนี้อยู่ที่ตำบลบ้านยาง อำเภอลำปลายมาศนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เป็นไข่เป็ดนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเจ้าของเนี่ยคือคุณสมพงษ์อายุ หกสิบแปด แล้วก็นางมาลีอายุ หกสิบสาม สองสามีภรรยาคู่นี้ค่ะ เขาเลี้ยงเป็ดมาเป็นเวลา หก ปีนะคะ แต่ว่าเมื่อประมาณ ห้าหก เดือนก่อนเนี่ยแหละค่ะ ตอนที่เขากำลังไปเก็บไข่เป็ดเป็นปกตินั่นแหละ ปรากฏว่าเก็บได้ไข่เป็ดหนึ่งลูกที่มันดูผิดปกติไปคุณผู้ชม
เออ
มีรูปร่างเหมือนไข่เป็ดทั่วไปเนี่ยแหละ แต่เล็กกว่าและมีน้ำหนักมากกว่า เขาบอกว่ามันเหมือนหินนะแม่
อะไรเนี่ย
ประเด็นคือมันเคาะแล้วไม่แตกด้วยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
คือไข่เป็ดปกติอ่ะมันต้องแตกถูกไหม
ค่ะ
แต่อันเนี้ยไม่แตก
ค่ะ เคาะยังไงก็ไม่แตกหรออืม
ไม่แตก น้ำหนักเหมือนหินเล็กกว่า เคาะไม่แตกและที่สำคัญเรืองแสงได้ด้วยนะคะ เขาก็เลยงงมากว่า
ค่ะ
เอ้า มันเกิดอะไรขึ้นนี่มันไข่จากไหน เพราะที่ผ่านมาเลี้ยงเป็ดมา หก ปีไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ ก็เลยเนี่ยแหละค่ะ เขาก็เลยไปสอบถามเพื่อนบ้านแล้วก็ลูกๆดูนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าไอ้วัตถุประหลาดไอ้ไข่ประหลาดประหลาดเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง ก็เลยอยากให้ทุกคนที่มีความรู้ ช่วยบอกเขาหน่อยว่ามันคืออะไรแล้วต้องยังไงต่อนะคะ แต่ตอนนี้ก็แน่นอนตามความเชื่อแบบไทยๆเจออะไรที่มันแบบผิดปกติไปหน่อยก็บูชาเรียบร้อยตอนนี้เผื่อจะได้เป็นการแบบนำโชคอะไรไปนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เขาบอกไข่อันนี้เนี่ยอยู่บนหิ้งพระแล้ว แล้วก็บูชาขอโชคขอลาภแล้วนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยากให้ผู้เชี่ยวชาญมาไขให้กระจ่างหน่อยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเออมันคืออะไรแล้วก็อยากจะได้คำแนะนำนะคะ
อะไร
ถึงแม้สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเขาก็มองนะโอเค
ค่ะ
มันอาจจะงมงาย แต่ตอนนี้มันก็ยังไม่รู้ข้อมูลนี่นา
ไม่เป็นไรเป็นที่พึ่งทางใจไปก่อนนะ
ใช่ก็เลยแบบว่าบูชาไว้ก่อนนะคะ
เออ ค่ะเรืองแสงได้น่ะ
แม่เห็นอะไรไหม แม่มองเห็นเลขอะไรไหม
ไม่ แม่ไม่ใช่แม่หมอนะลูก <chuckles>
แม่ แม่ มันเรืองแสงเขาต้องดูบ้างแหละเอาจริงๆ
เรืองแสงได้แล้วแข็งด้วยเหมือนแนวออกฟอสฟอรัสไหม
เหมือนใช่ออนก็ว่านั่นน่ะสิแต่ว่ามันเป็นรูปร่างไข่นะคือมันก็ต้องออกมาจากน้องเป็ดแหละเพราะในเราก็มีแต่เป็ดอ่ะ
ใช่ไหมเออ เออใช่ เพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
เดี๋ยวรอผู้เชี่ยวชาญมาวิเคราะห์สิคะว่าคืออะไร
ค่ะ
แต่ตอนนี้แถวบ้านวิเคราะห์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เหรอคะ
อืม เป็ดนี่อะไรอ่ะสมมติสมมติว่าจะคิดเนี่ยเป็นอะไร
เป็ด ไม่เจ็ดเหรอเป็ดเจ็ดไม่ได้เหรอ
แปดสิบปปา
เป็ดแปดเงี้ยเหรอ
อุ้ยแม่ไม่ค่อยชำนาญเรื่องนี้นะ
แม่
ไม่ได้ชำนาญนะเป็ดนี่แปดจิ้งจกแม่ไม่ชำนาญนะแม่ว่าเจ็ดเจ็ดนะจิ้งจก
อะไรจิ้งจกอะไรอ่ะแม่จิ้งจก อ๋อเหรอแล้วแล้วแล้วถ้าเป็นแมวแมวอ่ะแม่
แมวเก้าชีวิตนะลูกนะเอ้ยแม่ไม่ชำนาญนะลูกนะ
อ๋ออุ้ย แม่ก็คือเดาแหละ
ปลาแปดลูกอุ้ย <laughs>
อุ้ย อ้าวคุณผู้ชมก็อีกไม่กี่วันก็จะวันที่สิบหกแล้วก็ลองก็ลองทายกันเล่นๆดูแล้วกันนะคะไม่ได้นำพาแต่อย่างใด
ค่ะ ไม่สนุกสนุกนะเขาเรียกว่าเป็นอารมณ์ขันประจำท้องถิ่นของแม่นะเออปลาแปดแปดนะปลา
ไม่ได้นำพาไม่ได้นำพา ใช่ ปลาแปดนะแต่ไข่เป็ดก็น่าจะ
เออ <chuckles> แปด <chuckles> อุ้ยศูนย์เป็นกลมๆอุ้ยไม่พอแล้วเรื่องนี้พอแล้วค่ะ
แปด อ่ะ ศูนย์แปดแปดศูนย์อ่ะคุณผู้ชมลองเดากันเองแล้วกันกลับกันดูแล้วกันนะคะแต่ว่ามาที่เรื่องของการศึกษากันบ้างดีกว่านะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทางวุฒิสภาค่ะให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะเมื่อวันที่
ค่ะ ค่ะ
สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะก็ได้มีการจัดพิธีมอบโล่แล้วก็ประกาศเกียรติคุณนะคะให้แก่ผู้ส่งเสริมสนับสนุนโครงการกองทุนการศึกษาวุฒิสภาค่ะทั้งจากหน่วยงานเอกชนแล้วก็ทางภาครัฐด้วยนะคะซึ่งแน่นอนค่ะแม่บริษัท
ค่ะ
Dream Team Network จำกัดค่ะผู้ผลิตรายการ Herday ของเราก็ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณด้วยเช่นเดียวกั
โอ้ยน่ารักมากเลย
น เย้ยินดีด้วยนะคะนายสุภชัยสมเจริญค่ะรองประธานวุฒิสภาคนที่สองค่ะเป็นประธานมอบโล่แล้วก็ประกาศเกียรติคุณนะคะให้แก่ผู้ส่งเสริมสนับสนุนคณะกรรมการประสานงานเพื่อสนับสนุนโครงการกองทุนการศึกษาวุฒิสภาค่ะได้แก่ผู้รับใบประกาศนียบัตรนะคะจำนวน หกสิบเอ็ด รายผู้รับโล่จากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน สี่สิบสาม รายซึ่งเป็นผู้สนับสนุนค่ะในเรื่องของงบประมาณการฝึกอบรมจิตอาสาการฝึกอบรมโครงการลูกเสือสนับสนุนกำลังพลในการพัฒนาด้านกายภาพแก่โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษานะคะและการประชาสัมพันธ์ข่าวสารของคณะกรรมการประสานงานเพื่อสนับสนุนโครงการกองทุนการศึกษาวุฒิสภาค่ะ
นี่เจ้าของรายการเรานะเนี่ยอ๋อ
ใช่แล้วยินดีด้วยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
โดยวุฒิสภาได้ตระหนักค่ะแล้วก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการศึกษาการพัฒนาเด็กให้เป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมและมีจิตอาสาค่ะจึงได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆนะคะเพื่อสนับสนุนโครงการกองทุนการศึกษาให้แก่โรงเรียนที่ด้อยโอกาสซึ่งในปัจจุบันนะคะโครงการกองทุนเนี่ยมีสถานศึกษาเพื่อเป็นตัวอย่างกระบวนการสร้างคนดี โดยแบ่งเป็นโรงเรียนสามัญศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แห่งค่ะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาจำนวน สิบ แห่ง ซึ่งกระจายอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลและถิ่นทุรกันดารถึง สามสิบห้า จังหวัดทั่วประเทศนะคะ
จ้ะ
อืม
นี่ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ ยินดีกับ
เออ
ทุกๆภาคส่วนเลยนะคะ เป็นโครงการดีๆนะ
ค่ะ
เพื่อการศึกษาจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ มีข่าวหนึ่งคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยมีโปรแกรมสำหรับการเดินทางไปเที่ยวปีใหม่แล้วนะคะ ธรรมชาติสวย ๆ รอเราอยู่นะคะ พักผ่อนกาย พักผ่อนใจนะคะ แต่จะไปเที่ยวแล้วคุณผู้ชมก็ต้องพักผ่อนทุกอย่างแล้วเนี่ยยังสบายในการทำธุรกรรมทางการเงินด้วยนี่เลยค่ะ
อืม
ไม่ต้องห่วงเรื่องธุรกรรมทางการเงินอีกแล้วนะคะสำหรับลูกค้าของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ เพียงแค่คุณมีบริการคู่หูแอปพลิเคชันนะคะ จี เอช บี All แล้วก็ ไลน์ จี เอช บี Buddy คุณผู้ชมแค่นี้แหละ ใส ๆ สบาย ๆ ไปเที่ยวได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
ค่ะไม่ต้องห่วงเลยว่า เอ๊ะ จะทำธุรกรรมยังไง เพราะว่าสะดวกมากตอนนี้นะคะ
ค่ะ
อ่ะ แต่ตอนนี้พักกันแป๊บเดียวนะคะ
ใช่
เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะมีเรื่องราวของบุคคลค่ะ
อ่า
ที่เป็นต้นแบบเลยนะคะ เขาบอกว่าพลิกชีวิตนะคะ
ค่ะ
จากติดหนี้
ค่ะ
มาเป็นคนรวยได้เออ
ใช่แต่ว่าเรื่องไปเที่ยวเมื่อกี้นี้อย่าลืมนะ
นะก่อนที่จะไปเจอกัน
ถ้าคุณผู้ชมยังดูว่า เอ๊ะ จะทำยังไงกับการทำธุรกรรมทางการเงิน
ค่ะ
ไปเลยค่ะ ก่อนที่จะพักช่วงนี้ไปดูสกู๊ปกันนะคะ
บรรยากาศเย็นๆของลมหนาวช่วงปลายปีแบบนี้ ถือเป็นแรงดึงดูดชั้นดี ให้เราออกไปเดินทางท่องเที่ยว ผ่อนคลายไปกับธรรมชาติที่รายล้อมอยู่รอบกาย ปลดเปลื้องความรู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงานและอุปสรรคต่างๆในชีวิต เพราะการท่องเที่ยวพักผ่อน นอกจากจะให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน ยังส่งผลดีต่อทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตใจของเราอีกด้วยและมาท่องเที่ยวแบบนี้ไม่ว่าคุณจะกังวลเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินต่างๆ ทั้งฝาก โอน จ่าย ก็หมดห่วงได้เลย สำหรับลูกค้าของธนาคารอาคารสงเคราะห์เพียงแค่มีแอปพลิเคชัน จี เอช บี All ที่รวมทุกบริการเหมือนยกธนาคารไว้ในมือคุณ ทั้งเปิดบัญชีเงินฝาก โอนเงิน ชำระเงินกู้ ขอใบเสร็จเงินกู้ ซื้อสลากออมทรัพย์ธอส และขอหนังสือรับรอง ควบคู่ไปกับบริการคู่ซี้ จี เอช บี Buddy บริการการแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ ที่จะคอยแจ้งเตือนความเคลื่อนไหวของทุกรายการเข้าออกบัญชีเงินฝาก ทุกรายการชำระเงินกู้ แจ้งเตือนค่าเบี้ยประกันอัคคีภัย แจ้งเตือนทันทีเมื่อซื้อหรือไถ่ถอนสลากออมทรัพย์ แจ้งเตือนทันทีเมื่อถูกรางวัลสลากออมทรัพย์ และแจ้งเตือนผลการขอสินเชื่อ แค่นี้ก็จะทำให้การท่องเที่ยวของคุณ สนุกสนานเพลิดเพลินได้อย่างเต็มที่ไม่มีสะดุด สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน จี เอช บี All ได้ที่ App Store Google Play Huawei App Gallery และ ไลน์ จี เอช บี Buddy สมัครฟรีไม่มีค่าธรรมเนียม คลิกเพิ่มเพื่อน at จี เอช บี Buddy บน ไลน์ หรือสแกน คิว อาร์ Code ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหน ก็อุ่นใจเพียงแค่คุณมีแอปพลิเคชัน จี เอช บี All และ ไลน์ จี เอช บี Buddy สองบริการคู่หูที่จะทำให้คุณทำธุรกรรมทางการเงินกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้ง่ายขึ้น เพียงแค่ปลายนิ้ว สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
Herday วันของเธอ
นี่พี่
ช่วงนี้ชีวิตอย่างดีไปเจอของดีมา
เบอร์มงคล
ที่คนบนหางานกันยากแต่พอเปลี่ยนมาใช้นะโอ้โห
งานพึบ ผมมีงานตั้งแต่เช้ายันมืดอะพี่คิดดูขนาดฝนตกผมยังมีงานอะ
พี่ลองดูสิ ไปก่อนนะพี่ คนกำลังเลิกงาน
ใครๆก็รู้ว่าไม่ใช่เบอร์มงคลแต่เป็นความขยันที่คุ้มครองคุณคุณ ยาดมตราถ้วยทอง ชื่นชมความขยันในตัวคุณจากบริษัทถ้วยทองโอสถที่คุณวางใจ
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก
ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่สิบห้านาทีเองใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
มีโซดาลีโอติดตู้เย็นไว้สดชื่นครับ
น้ำหอมปรับอากาศแม่เหล็กติดตู้เย็นจากลีโอร่วมสนุกได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้น
โซดาลีโอใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
แทบไม่น่าเชื่อเลยค่ะใช้แค่นิดเดียวนิดเดียวจริงๆปากสะอาดมากกลิ่นหอมมาก่อนเลยค่ะเย็นสบายปาก
สมุนไพรสูตรเข้มข้นใช้นิดเดียวยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
แหม่มชอบนะคะเทพไทย
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าซื้อของที่ไหนคุ้มที่สุดช็อปสนุกที่สุดของความคุ้มต้องช็อปมาเนียสินค้าราคาดีการันตีคุณภาพโดย เอ็ม คอท สั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นของใช้ภายในบ้านสินค้าไลฟ์สไตล์สินค้าเพื่อสุขภาพความงามและอื่นๆอีกมากมายมาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ทำยังไงเราเธอผมถึงไม่ชี้ฟูดูน้ำหนักดี
ทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลสิจ้ะ ถึงได้หมักผมสวยผมนุ่มลื่นสวยได้อย่างใจอืมทรีทเมนต์โอเค
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
คุณค่าของอาหารสัมผัสได้ด้วยคุณภาพและความใส่ใจโนวาออร์แกนิกมุ่งมั่นเสริมสร้างคุณค่าพลังสำหรับทุกคน กว่า สิบ ปีโนวาออร์แกนิกผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อผู้คนภายใต้แนวคิดสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ดีและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม โดยความร่วมมือจากสถาบันชั้นนำอาทิคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รวมถึงการใช้เครื่องจักรอัตโนมัติที่มีเทคโนโลยีทันสมัยและมีประสิทธิภาพกำลังการผลิตสูงจากเสียงตอบรับและความไว้วางใจจากผู้บริโภคกว่า หนึ่ง ล้านรายการันตีด้วยรางวัลและมาตรฐาน กว่าหนึ่งทศวรรษแห่งการดำเนินธุรกิจด้วยวิถีของความรับผิดชอบต่อผู้คนสังคมและสิ่งแวดล้อมเราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้ก้าวไปสู่มาตรฐานโลกอย่างยั่งยืน
ผมเชื่อว่าในปัจจุบันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการใส่ใจตัวเองแล้วนะครับพี่ไทย
ครับผมเห็นด้วยครับน้องหนุ่มครับยิ่งเริ่มได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีครับร่างกายของเราต้องใส่ใจด้วยการรับประทานอาหารหลากหลายให้ครบห้าหมู่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและเป็นประจำและการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอครับ
ผมรับประทานถั่งเช่าตัวนี้มาสักพักแล้วนะครับเพราะมั่นใจในผลิตภัณฑ์ทั้งเรื่องรางวัลและโรงงานผลิตที่ผ่านการตรวจ จี เอ็ม พี ตามกฎหมายก่อนหน้านี้เนี่ยได้ยินชื่อมานานแต่พอได้มาลองเองชอบครับวันนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้ด้วยนะครับ
ซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีขนาด สามสิบ แคปซูลจำนวน แปด กระปุกในราคาเพียง หนึ่งพัน บาท พิเศษซื้อ สอง ชุดแถมฟรีทันที กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงผสมถั่งเช่าและสารสกัดเห็ดหลินจือตาลิสเด็ดจำนวน แปด ถุงรวม สี่สิบ ซอง ราคาโปรนี้จำนวนจำกัด สนใจสอบถามโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ add ไลน์มาที่ แอท แอล พี แปด แปด มี at ด้วยนะครับ โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
Herday วันของเธอ
ยาดมตราถ้วยทอง ชื่นชมความขยันในตัวคุณ ครีม เก้าสิบเอ็ด อี คืนความชุ่มชื่นให้แก่ผิว ทำให้รอยแตกลายดูจางลง ครีม เก้าสิบเอ็ด อี ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด Playmax สี่รสลองเลย
คุณผู้ชมคะต้องยอมรับนะคะว่าสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยมีบทบาทมากๆค่ะในยุคปัจจุบันนะคะแล้วก็เป็นทางเลือกแถมยังเป็นทางรอดในเศรษฐกิจแบบนี้อีกต่างหากค่ะวันนี้ค่ะเรามีบุคคลต้นแบบนะคะที่สามารถพลิกชีวิตนะคะจากมีหนี้เป็นสิบล้านให้มีกำไรเป็นพันล้านได้ค่ะขอต้อนรับนะคะครูโน้ตทัชยาสวัสดีค่ะ
สวัส ดีค่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูโน้ตท่านนี้นะคะ หลายๆเอ่อหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินมาแล้วแหละ เมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้นะจ๊ะ
ยังไงคะแม่
เป็นหนี้ติดลบค่ะ สิบกว่าล้านนะครูเนาะใช่
<chuckles> ใช่ค่ะสิบ สิบเอ็ดล้าน
อุ๊ย
ตอนนั้นเป็นยังไงคะจิตใจมันห่อเหี่ยวไหม
ค่ะ
โอ้ทั้งครอบครัวเป็นสามีกลับมาที่บ้านก็หน้าคิ้วขมวดกลับมา
ค่ะ นั่นน่ะสิ
ไอ้เรื่องที่ไม่น่าเป็นปัญหาก็เป็นหมดไอ้มันเงินสิบบาทยี่สิบบาทเป็นปัญหาหมดจะซื้อนั่นซื้อนี่อุ้ยมันแพงตั้งสิบบาทยี่สิบบาทมันกลายเป็นทะเลาะกันมัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีปัญหานิดๆหน่อยๆมันหงุดหงิดเคยเป็นไหมแต่ละบ้านเขาจะแบบมีเนาะเวลาเป็นหนี้
มันมันแก้ปัญหาไม่ได้เนาะ
ใช่มันไม่ใช่ว่าเราไม่เข้าใจกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เป็นเพราะว่าสภาวะแวดล้อมภายนอกไงโดนทวงหนี้โหภาพดูเป็นเจเจ้าของตลาดไฮ
อืม
ค่ะ
โซโก้เก๋แต่ว่าลึกๆเฮียกับซ้อแม่งโดนโดนทวงหนี้ตลอดทุกวันอะไร
ตลอด
คือก่อนหน้านี้คือทำตลาดใช่ไหมคะ
เงี้ย
เล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ค่ะอยู่แถว บี ที เอส บางหว้า
ค่ะ
ก็ไซส์ประมาณ
อ๋อ
สี่ห้า ไร่เลยติดถนนใหญ่
ก็ใหญ่นะ
โอ้โฮ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราสายป่านเราไม่เยอะไงเราเป็นเงินกู้ที่เราเอามาลงทุนแล้วที่ไม่ใช่ของเรา
ค่ะ
อ๋
ค่ะ
มันเลยกลายเป็นความสายป่านไม่เยอะมันก็แบบนี้ค่ะใช้
อ
ค่ะ
เงินลงทุนเยอะแล้วก็ผลตอบแทนต่ำแล้วพอเรา สองสาม ปีมาก็เป็นหนี้
อืม
ซึ่งหลาย ๆท่านอยากจะทำธุรกิจนะ
ไม่ไหว
มีใจทำเต็มร้อยเหมือนกับที่ครูโน้ตเคยเป็นเนาะ
ใช่ ใช่
ก็เลยลุยทุกอย่างเต็มที่เพราะคิดว่าจะได้ผลตอบแทนกลับมาแต่ปรากฏว่าเป็นอย่างที่ครูโน้ตเจอ
ใช่
คือมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรคะ
ใช่
เรา search ไม่ดีหรือเรา
หนึ่งเลยสายป่านสองประสบการณ์
ค่ะ
อืม
ทุนไม่หนา
ค่ะ
อืม
ถ้าทุนไม่หนาเราจะไปอดทนช่วงที่มันแบบไหนจะหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนแม่ค้าขายได้ไม่ได้
ตัวแปรเนาะ
ประสบการณ์ก็ไม่มีที่ปรึกษาก็ไม่มีอะไรแบบนี้ค่ะเราตัวแปรเหล่านี้มันสำคัญมันเป็นทีนี้ก็เลยเริ่มมองหาแล้วว่าอุ้ยเราไม่รอดแน่ถ้าเราอดทนอีกเราไม่รู้จะเอาทรัพย์สินที่ไหนมาลงละบ้านก็ขายหมดแล้วบัตรเครดิตดึงออกมาหมดรถก็ขายหมดแล้วคอนโดขายหมดแล้วเทลงไปหมดแล้วจะไหวไหมทีนี้เราก็เลยเอ้ยถ้าแบบนั้นเนี่ยออนไลน์มันน่าจะเป็นทางรอดไม่ใช่ทางเลือก
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
เราน่าจะเอาต้องเอาตัวเข้ามาเพราะว่าเรามองเห็นว่าคนที่เขาขายของออนไลน์เขารวยกันเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ
เขาแบบเฮ้ยซื้อเราเริ่มเห็นว่าซื้อบ้านซื้อรถ
ค่ะ
พลิกชีวิตเราเลยก้าวกระโดดเข้ามาสู่วงการออนไลน์เลย
ค่ะ ใครแนะนำคะ
อืม
หรือว่าเรียนรู้เอง
เอ่อตอนแนะนำไม่มีใครแนะนำแต่ว่าเราอินเทอร์เน็ตไง
ค่ะ
อืม แล้วก็ search หาไป
search หาไปแล้วก็
วิธีต่าง ๆ ใช่ไหมคะ?
ใช่ไปลองขายมา สามสี่ แบรนด์แล้วพอแบรนด์มาเจอแบรนด์แบรนด์หนึ่งแล้วมาเจอที่ปรึกษามาเจอโค้ชนะคะที่แบบเอ่อที่ดีเนาะเราพอเราเริ่มได้ก็มีครูปันมีอาจารย์พอแบบเนี้ยเขาคือเราไปเรียนพอเรียนเสร็จเราเริ่มรู้สึกว่าเขามีสถาบันการสอนเราก็เริ่มเอาตัวเข้ามาเรียนก่อน
ค่ะ ค่ะ
ขยันเพราะว่ามันไม่มีจะกินแล้วไงเออแล้วเราไม่ไหว
อืม
อืม
แล้วอะ
ค่ะ
ค่ะ
เราเลยเข้ามาเรียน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 แล้วเราได้รู้ว่าจริงๆขายออนไลน์ให้รวยออนไลน์สามารถทำเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนได้
ค่ะ
ออนไลน์สามารถทำเป็นรายได้ที่มันมันเสถียรได้มันไม่ใช่แค่การขายไปวันๆแต่มันสามารถขายแบบมีอนาคตได้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเราก็เลยก้าวกระโดดเข้ามาเราก็เรียนรู้ลงมือทำไม่เคยนะแต่โนตเชื่อว่าการไม่เคยอ่ะใช่ว่ามันจะไม่สำเร็จเพราะว่าทุกๆความสำเร็จมันเริ่มต้นจากการไม่เคยหมดแหละ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ฝึกฝนลงมือทำตั้งแต่เริ่มตั้งกล้องไลฟ์สดค่ะ
ค่ะ
เอาโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวค่ะแล้วก็มีอินเทอร์เน็ต ตั้งกล้องไลฟ์ไปที่ไหนไปกินข้าวทำคลิปวิดีโอทำคอนเทนต์ present แบบนี้ตลอด
เออ
แล้วก็เริ่มขายของได้
อืม
พอเริ่มขายของได้เสร็จปุ๊บสะสมกำไรวันละห้าร้อยวันละพันเริ่มแบ่งปันคน
ค่ะ
ออกมาไลฟ์สดว่าฉันขายแบบนี้ฉันได้แบบนี้นะเริ่มสอนคนเริ่มส่งต่อความสำเร็จแบบนี้ให้กับผู้คนนะคะเราก็สอนสอนก็เริ่มมีคนมาตามเรา
ค่ะ
follow เราแล้วก็มาทำแบบเราแล้วก็เริ่มมีรายได้
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เริ่มมีรายได้ที่มากขึ้นเพราะขายของได้มากขึ้นก็มีคนขายของได้มากขึ้นกับเราจนแบบว่าในในทีมงานเราเริ่มมีกำไรหลัก
อืม
แสนบางคนไปถึงหลักล้าน
ค่ะ
บางคนเริ่มพลิกชีวิตมีรถ เอส แอล เค มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลยตัดสินใจออกมาทำเป็นคอร์สเรียน
อืม
ใช่พอเราเริ่มสำเร็จเนาะสำเร็จแล้วให้ได้แล้วแบ่งปันก็เที่ยวต่างประเทศไหนจะสิบสองประเทศแล้วก็ทรัพย์สินต่างๆเราได้แล้วเราก็เริ่มออกมาแบ่งปันผู้คนเพราะว่าในช่วงเศรษฐกิจในช่วงที่โควิดนะคะพี่ผัดไทยที่ผ่านมามันเจอปัญหา
ค่ะ
นะคะว่าคนเราเนี่ยมันอยู่บ้านอยู่บ้านแล้วไม่รู้จะทำอะไร
ค่ะ
ค่ะ
แล้วรายได้ก็ลด
อืม
เราเลยเห็นโอกาสว่าอุ้ยทำไมเราไม่ออกมาแบ่งปันว่าโทรศัพท์มือถือกับอินเทอร์เน็ตหาเงินได้นะ
ค่ะ
อืม
คุณมีแค่นี้ปุ๊บคุณตั้งกล้องเป็น คุณมีคน ยี่สิบสามสิบ ล้านในโลกของออนไลน์ให้คุณไปหยิบจับไขว่คว้าเอามาเป็นลูกค้าแล้วก็มีกินมีใช้วันละห้าร้อยวันละพันเนี่ยเราน่าจะออกมาแบ่งปัน
ค่ะ
นี่ไงค่ะ
ผู้คน
ก็เลยกลายมาเป็นคอร์สที่คอยแบ่งปันจากประสบการณ์ของครูโน้ตเองแล้วคอร์สเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ใครสามารถมาเรียนได้บ้าง แล้วเหมาะกับใครบ้างเหรอคะ
ค่ะ เอาเรียนได้ทุกเพศทุกวัยเรามีเรียน
อืม
ค่ะ
ตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึง
อย่าง
จนถึงวัยหกสิบเจ็ดสิบมี
อย่างออนกับแม่ผัดเงี้ยไปเรียนด้วยกันเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเรียนได้เลยก็เป็น
อ๋อ ก็คือเรียนคอร์สเดียวกันได้เลย
เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งออนกับแม่ผัดเหรอ
คอร์สเดียวกันได้เลย
แล้วในกรณีที่แม่ผัดเนี่ยเอ่อโลกออนไลน์หรือแบบการใช้เครื่องไม้เครื่องมือแบบเนี้ยช้ากว่าออนเนี่ย
<laughs>
เอออย่างเงี้ย
จะไปทันกันได้ยังไง
ค่ะ
ค่ะ
คือในในคอร์สคอร์สนี้เราจัดออกมาเป็นห้าวันห้าคอร์สออนไลน์เราเรียนกันทั้งหมดห้าวันวันละสองชั่วโมง
ล่ะคะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในคอร์สนี้จะมีครูพี่เลี้ยงค่ะ
อืม
อืมค่ะ
คอยประกบคอยช่วยแม่ผัดสมมุติว่าแม่ผัดเป็นไม่เป็นติดต้องซูมยังไงลูกโหลดแอปพลิเคชันยังไงตัดแต่งคลิปยังไง
ค่ะ ใช่
เราจะมีครูพี่เลี้ยงคอยดูแลให้
อ๋
เพราะว่ามีหลาย
ด้วย
ๆ ท่านที่เป็นวัยเรา
อ
ใช
หรือรุ่นพี่
่
ค่ะ
เรานะ
ใช่
บางทีเนี่ยพอสอนปุ๊บอุ๊ยกลับไปวนืคือลืม
ล ม
ใช่
นะ
อืม
ลืม
ทีนี้เขาก็กลัวว่าคนสอนเนี่ยเดี๋ยวจะแบบเหมือนกับไม่อยากสอน
ใช่ค่ะ
เออถามเยอะจุกจิก
รำคาญไม่ใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่เป็นไร
ค่ะ
ไม่มีปัญหาเลย
ไม่เป็นไรค่ะเราจะมีครูพี่เลี้ยงคอยคอยบอกคอยสอนแล้วเรามีกลุ่มปิดย้อนหลัง
ค่ะ
เรียนไม่เข้าใจกลับไปย้อนหลังได้เลย
อ๋อ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็แต่ละคอร์สเนี่ยเรามีให้ห้าวันวันละสองชั่วโมง
อืม ค่ะ
อ๋อค่ะ
วันแรกเลยจะเป็นการเขาเรียกว่าการ modify การใช้ Facebook เรื่องของ Facebook ส่วนตัว Facebook Fanpage ว่าเราจะปรับหน้าร้านหน้าร้านต้องสวยก่อน
อืม
หน้าร้านดีก่อนให้มันดูดีทำมาหากินได้จะไปหาลูกค้าจากช่องทางไหนบ้างกลุ่มปิดเอายังไงให้มันมีลูกค้าเยอะๆสะสมในฐาน
ค่ะ
Facebook ของเรา
ค่ะ
ให้เป็นก่อนแล้วก็วันที่สองเราจะเริ่มสอนการตัดแต่งคลิปวิดีโอการตัดแต่งภาพค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ว่าตัดแต่งแบบไหนทำภาพแบบไหนให้มันดึงดูดใจแอปพลิเคชันต้องใช้อะไร
ค่ะ
เข้ามาวันที่สามเราจะสอนในเรื่องของการ โพสต์ การโพสต์แคปชั่นต่างๆเขาเรียกว่าคอนเทนต์
ค่ะ
โพสต์เรียกแขกนะ
เรียกแขกใช่
อืม
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าต้องยั่วก่อนยั่วคนเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็การปั้นเพจโดยใช้เงินศูนย์บาท
ค่ะ
คือปั้นเพจปังด้วยตังศูนย์บาท้
โอ
อ่าแล้วก็วันศุกร์วันสุดท้ายจะเป็นการเรียนยิง ad
อืม
ค่ะ
ยิง ad ปังด้วยตังศูนย์บาทเหมือนกันผ่านมือถือเครื่องเดียวเราทำ
อ๋อ
อืม
ยังไงเราจะยิง ad ไปหาคน ยี่สิบสามสิบ ล้านคนได้ตรงกลุ่มเป้าหมาย
โอ้ น่าสนใจมากเลย
ใช่ค่ะก็
ค่ะ
คอร์สคอร์สนี้จริงๆราคาเต็มมันเลยนะประมาณเกือบ สองหมื่น บาท
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในวันนี้สำหรับนี่แหละพี่ๆน้องๆชาว Herday เนาะ
ค่ะ
เราจัดให้อยู่ในราคาพิเศษจริงๆฉลองต้อนรับปีใหม่คือส่งท้ายปี
พิเศษนี่เท่าไหร่ <chuckles>
เก้าสิบเจ็ดบาทค่ะ
ฮะ
ฮะ
ไม่ถึงหนึ่งร้อย
เดี๋ยวนะคะเก้าสิบเจ็ด บาทนี่คือได้ ห้า วันนี้เลยเหรอคะ
ห้าวันนี้เลยวันละสองชั่วโมงแล้วก็ยังมี
อ่าฮะ
special course เป็นไลฟ์สดให้ด้วย
คือได้เต็มคอร์สเลย
ไลฟ์ให้คนรักใช่แล้วมี special พิเศษสำหรับรายการนี้คือไลฟ์ให้คนรักแล้วควักตังค์ให้
โอ้โ
โอ้
ก็คือหนึ่งร้อย
ยดีเนาะ
ฮ
ทอนสามบาทอ่ะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยทอนสามบาทไปแล้วก็แต่ว่าให้แค่ร้อยคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกินร้อยเนี่ยเดี๋ยวครูพี่เลี้ยงเราดูแลไม่ไหว
อ๋
อ๋อเกินไป
ใช่เพราะฉะนั้นเร็วใครเร็วใครได้
อ ค่ะ
ค่ะ
ก็ติดต่อได้เลยค่ะที่สแกนหน้าจอได้เลย
ตอนนี้ได้เลย
นะ
ตอนนี้ได้เลยแล้วก็
นะคะ
ค่ะ
ราคาแล้วก็ add ไลน์
ค่ะ
ครูโน้ต ห้าเก้าเก้าค่ะ
อืม
ครูโน้ตห้าเก้าเก้าหรือศูนย์หกสาม แปดห้าสอง แปดเจ็ดเจ็ดห้าค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะอันนี้ง่ายสุดแล้วก็ พิเศษเนาะฉลองปีใหม่
ค่ะ
คอร์สนี้คนเรียนมาหลายแสนคนแล้วค่ะเราเปิดมาเก้าสิบรุ่นละ
ค่ะ โอ้
ใช่เก้าสิบรุ่น
แล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นในยุคปัจจุบันนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แถมครูโน้ตเองก็มีประสบการณ์มาแล้วด้วยเนี่ยแหละจะได้ฟังจากคนที่มีประสบการณ์จริงๆ
ใช่ค่ะ ใช่ ตัวครูผู้สอนทั้งหมดเองมียอดขายขั้นต่ำร้อยล้าน
โอ้โ
โอ้โห
ห้าวันไม่ได้เรียนโน้ตคนเดียวนะแต่เราจะเอาประสบการณ์ที่เก่งแต่ละด้านมาสอนแต่เป็นเนื้อเดียวกัน
ฮ อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็
ก็จะได้ฟังประสบการณ์ที่หลากหลายของแต่ละครูด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ขั้นต่ำครูที่สอนเนี่ยยอดขายร้อยล้านหมดเลย
อืม ค่ะ
อาย้ำโปรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ ร้อยคนเก้าสิบเจ็ดบาท
โอ้โห
ค่ะ
เก้าสิบเจ็ดบาทคือจ่ายร้อยทอนสามบาท
ค่ะ นะ
อืม
ใช่ add ไลน์มาที่ครูโน้ตนะคะครูโน้ตห้าเก้าเก้ามีตัวตัว
คะ ค่ะ
A ด้วยนะ add ก่อน
แอดนะค่ะ
add ก่อนแล้วก็คำว่าครูโน้ตห้าเก้าเก้าค่ะ
ค่ะ
สแกน คิว อาร์ code ที่หน้าจอได้เลยแล้วก็หรือโทรศูนย์หกสาม
ค่ะ
แปดห้าสอง แปดเจ็ดเจ็ดห้าค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ได้เลยค่ะ
ได้เลยเราก็จะได้ก้าวหน้าไปด้วยกัน
ค่ะ
ใช
เนาะเริ่ม
่
ค่ะ
ที่ศูนย์บาทนะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครูโน้ตรออยู่นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณครูโน้ตมาก
ได้ค่ะ
ๆ เลยนะคะที่มา
ได้ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
แบ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ปันเรื่องราวดี
ขอบคุณค่
ๆนะ
ค่ะ
ะ
คะ หมดเวลาของรายการ Herday แล้วค่ะ พรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจกันได้ใหม่กับ Herday นะคะ เราสามคนลาไปแล้ว
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
Herday วันของเธอ